พอใส่เสร็จแล้ว อ่านี่อ่าแล้วพลิกตัวเป็นพิงรอ
ว่าจริงๆคนเราอ่ะความสัมพันธ์มันก็ คนเรามันก็บางทีก็ร้อนบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือคนเรามันก็ร้อนได้เย็นได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับความร้อนความเย็นให้มันแบบสมดุล ความสัมพันธ์เราก็จะยาวนาน อะไรแบบนี้ครับก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากับตัว ความสัมพันธ์ของคนแล้วก็ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
เธอข้าวมันติดก้นอะ
ตากไม่ดีเปล่าตอนเราตากไม่ค่อยติดเลยนะ
ว่าเราเห็นเขามาเรื่อยๆด้วยมั้ง แล้วก็จริงๆอย่างจูนจูนผมเห็นเขาตั้งแต่อายุสิบแปดอะ แล้วแบบมันมีความแบบหนังที่แบบถ่ายคนคนหนึ่งมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะแล้วก็จะมีความผูกพัน หมายถึงว่าเห็น เจอกันเรื่อยๆอะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า พอเราเหมือนแบบพอติดตามกันอะมันก็จะเห็น detail นู่นนี่ในชีวิตคู่เขาผ่านโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยหรือจากการที่พูดคุยกันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ก็ก็เลยรู้สึกว่าพอมันมีคอนเซปต์นี้มาก็เลยอยากชวนเขามาเล่น ในงานนี้ครับทั้งคู่ทั้งทั้งจูนจูนกับปรีดี ถ้าเกิดในเชิงหนังก็คือพอมันเล่าเป็นห้าตอนย่อยๆก็อยากให้คนแบบ มีความผูกพันกับตัวละครประมาณนึงนะ แล้วผมแค่คิดว่าคนที่ใช้ชีวิตคู่กันมันมันจะต้องสัมพันธ์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแล้วแล้วใช้มันด้วยวิธีการต่างๆหรือว่าเกิด เกิดความยุ่งเหยิงบางอย่างก็อาจจะเกิดจากการที่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันหรืออะไรแบบนี้หมายถึงความยุ่งเหยิงหมายถึงว่า ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะอะไรแบบนี้ฮะที่ ที่เราเลยรู้สึกว่ามันดูน่าสนใจที่จะเล่า เล่าเครื่องใช้ไฟฟ้าห้าอันผ่าน คนคู่นี้แล้วก็ ในอีกทางหนึ่งก็รู้สึกว่า สมมติเป็นคู่จูนจูนปรีดีอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้เวลาอยู่ในหนังมันน่าสนุกดีมั้ง ดูเป็นคนจริงๆที่เขามี character ที่น่าสนใจครับ
อาบเลยดิ
สมมุติเราบางทีเราคิดว่าเราคิดว่างานบ้านมันเป็นเรื่องแบบเหนื่อยหน่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสมมติพอโตขึ้นก็จะรู้สึกว่าจริงๆเวลาเราทำงานบ้านจะซักผ้าหรืออะไรก็ตามเงี้ย <coughs> มันเป็นช่วงเวลาที่ ให้พักแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> โอเคมันทำงานบ้านอะไรแต่ว่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรวุ่นวายเราแค่ทำไอ้งานตรงหน้าให้มันเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ย ซักก็ซักผ้าก็แบบอ่ะจัดผ้าให้มันเรียบร้อยก่อนจะใส่เข้าไปในเครื่องต่างๆอะไรเงี้ยอะไรพวกนี้มันมันแบบ ในเชิงจิตใจ มันทำให้รู้สึกแบบสงบลงอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าวิธีการนี้ไม่มีใครทำคิดว่านะเท่าที่เรา
อารมณ์
as a user หรือคนดูงานเนี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็น การทำโฆษณาด้วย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 มูดนี้หรืออารมณ์นี้เท่าไหร่
หา
ที่แบบเต็มๆนะไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาของมันไม่ใช่แค่ลักษณะบ้านหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องแบบไอเดีย execution หรือว่า เราจะเล่าแค่เนี้ยเออเรารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยเห็นวิธีนี้เท่าไหร่ครับ